ในโอกาสต่อไปขออนุญาตทำหน้าที่เป็นตัวแทนอ่านคำแถลงของเครือข่ายภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก่อนที่จะไปสู่กิจกรรมเวทีซึ่งมีอยู่สามช่วง ในคำแถลงนั้นเรากล่าวถึงว่าเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูป ตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิรูปที่มีต่ออนาคตของประเทศไทย ทั้งในการแก้ปัญหาสำคัญเชิงโครงสร้างที่ขัดขวางการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง การหาทางออกจากความขัดแย้งที่มีมายาวนานเกือบทศวรรษ ตลอดจนการนำพาประเทศกลับสู่ระบบประชาธิปไตยที่มีความสมบูรณ์ และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปจึงยังคงมีจุดยืนที่ชัดเจนที่จะดำเนินกิจกรรมในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศให้เดินหน้าต่อไป เพื่อสร้างความเป็นธรรม สร้างความปรองดอง สร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจและสังคม และสร้างรากฐานที่เข้มแข็งสำหรับการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต เนื่องจากการปฏิรูปประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นการปฏิรูปที่เกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้ง การออกแบบการปฏิรูปที่เข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างการปฏิรูปกับการสร้างความปรองดองจึงเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างมีนัยสำคัญ จากประสบการณ์ของสมาชิกเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปที่ได้ทำงานด้านการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองมายาวนาน เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปเห็นว่าการปฏิรูปเป็นประเด็นร่วมที่เป็นความหวังร่วมกันของผู้ขัดแย้งทุกฝ่าย นอกจากนี้ประเด็นความต้องการในการปฏิรูปของฝ่ายต่างๆยังมีความใกล้เคียงกัน การปฏิรูปจึงเป็นประเด็นที่สามารถนำประเทศชาติสู่ความปรองดองและสร้างความสมานฉันท์ในหมู่ประชาชนได้ ด้วยเหตุนี้การออกแบบกระบวนการการปฏิรูปที่มีความเหมาะสมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จทั้งในส่วนของการปรองดองของประเทศชาติและความสำเร็จของการปฏิรูป ตรงนี้จึงเป็นที่มาของการจัดเวทีในวันนี้ด้วยนะครับ หลักการสำคัญของการปฏิรูปประเทศที่เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปยึดมั่นและถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำพาการปฏิรูปไปสู่ความสำเร็จนั้นต้องยืนอยู่บนหลักการที่สำคัญอย่างน้อยสองประการดังนี้นะครับ หนึ่ง การปฏิรูปต้องไม่ใช่เป็นการปฏิรูปของผู้ชนะหรือผู้มีอำนาจ แต่จะต้องเป็นการปฏิรูปที่ทุกฝ่ายและทุกภาคส่วนของสังคมไทยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมคิดร่วมเสนอแนะและร่วมขับเคลื่อนการปฏิรูป ทั้งนี้เพื่อให้การปฏิรูปที่เกิดขึ้นเป็นการปฏิรูปบนพื้นฐานของการปรองดองและบูรณาการ มิใช่เป็นการปฏิรูปบนความขัดแย้งหรือนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคต ในประการที่สอง องค์กรหลักระดับชาติซึ่งรับผิดชอบด้านการปฏิรูปจะต้องมีสมาชิกซึ่งมีความหลากหลายที่สะท้อนถึงความแตกต่างทางความคิดในสังคมไทยได้อย่างสมดุล โดยจะต้องบูรณาการการทำงานอย่างใกล้ชิดกับภาคีเครือข่ายที่ขับเคลื่อนการปฏิรูปต่างๆที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทั้งที่เห็นด้วยและมีความเห็นที่แตกต่างกัน เพื่อให้เกิดเวทีหารือแลกเปลี่ยนความคิดและทำความเข้าใจระหว่างองค์กรปฏิรูประดับชาติกับเครือข่ายในระดับต่างๆ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การแสวงหาข้อสรุปหรือทางออกที่ยอมรับร่วมกันได้ของสังคมในวงกว้าง เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปจะยังคงเดินหน้าในการขับเคลื่อนการปฏิรูปโดยอาศัยพลังทางสังคม และเป็นอิสระจากภาครัฐและการเมืองบนพื้นฐานภารกิจสำคัญ สามประการดังนี้ ในประการแรก การนำเสนอองค์ความรู้ข้อมูลความเห็น และข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดตั้งองค์กรและกลไกการปฏิรูป รวมทั้งสาระของการปฏิรูปในด้านต่างๆ เพื่อให้ข้อมูลสร้างความเข้าใจอย่างถูกต้องต่อสาธารณะ สื่อมวลชน รวมทั้งสังคมระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ในประการที่สอง การสร้างเวทีกลางระหว่างภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนการปฏิรูปต่างๆ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ความเห็น และแสวงหาข้อสรุปสำหรับการปฏิรูปในด้านต่างๆ ร่วมกัน เพื่อนำเสนอต่อสาธารณะและองค์กรปฏิรูประดับชาติ ในประการสุดท้าย การติดตามตรวจสอบและประเมินผลความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์ของการขับเคลื่อนการปฏิรูปขององค์กรปฏิรูประดับชาติ และข้อเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์ นี่คือคำแถลงของเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนในวันนี้นะครับ